กราบนมัสการพระคุณเจ้า และสวัสดี ผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันขอโอกาสจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องการนอนอย่างมีสตินะคะ การนอนแบบคนทั่วไปนั้น มักจะหลับหลับตื่นตื่นบ้าง ฝันบ้าง ทำให้ตื่นมามักจะรู้สึกเพลียเพลีย มึนงง เบลอเบลอ นอนไม่อิ่มนั่นเป็นเพราะว่าขณะที่เรานอนหลับนั้นน่ะ จิตของเรายังปรุงแต่งเกิดความฝันเรื่องราวต่างๆมากมาย ทำให้สมองพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ การจัดระเบียบในสมองก็ทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ การนอนหรือการพักผ่อนสมองที่ดีที่สุดนั้น ก็คือรูปแบบการนอนพักผ่อนด้วยการเจริญสติ มีสติรู้ตัวทุกขณะ คลื่นสมองจะมีระเบียบมากที่สุด ได้แก่การพักผ่อนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงมีสติสัมปชัญญะตลอดเวลา ที่เราเรียกว่าพุทธไสยญาติ หรือตถาคตไสยญาติ ดังมีปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด อังคุตตรนิกาย จาตุกนิบาตว่า ในการนอนด้วยไสยา การนอนสี่อย่าง อย่างแรก เรียกว่า เปตไสยา คือนอนอย่างเปรต การนอนของเปรตคือนอนหงายนะคะ โดยมากพวกเปรตย่อมจะนอนหงาย สังเกตจากที่เวลาศพคนตายก็นอนหงายนะคะ อย่างที่สอง คือกามโภคิไสยา นอนอย่างคนบริโภคกาม โดยมากคนบริโภคกาม ย่อมนอนตะแคงโดยข้างเบื้องซ้าย อันนี้เรียกว่า กามโภคิไสยา หรือเรียกอีกอย่างว่ากามโภคีไสยาส เพราะการนอนของบุคคลผู้บริโภคกามคุณนั้น คือการนอนตะแคงข้างซ้าย อย่างที่สาม เรียกว่านอนอย่างสีหะ สีหะเป็นพญาสัตว์ ย่อมสำเร็จการนอนโดยข้างเบื้องขวา เท้าเหลื่อมเท้า สังเกตกายตอนท้าย ถ้าเห็นความดิ้นเคลื่อนที่ของกายในขณะหลับ ย่อมจะมีความเสียใจ ถ้าไม่เห็นย่อมมีความดีใจ นี้เรียกว่าสีหไสยา หรือสีหไสยาส การนอนของราชสีห์คือนอนตะแคงข้างขวา แม้ทีมงานทรูปลูกปัญญาก็กล่าวไว้ว่า สีหไสยาสน์คือการนอนตะแคงขวาเป็นท่านอนที่ดีต่อร่างกายและการเจริญสติ อย่างที่สี่เรียกตถาคตไสยา เป็นการบรรทมของพระตถาคตเจ้า ทรงบรรทมตะแคงข้างขวา เป็นการนอนหรือการพักผ่อนสมองที่ดีที่สุด ซึ่งก็คือรูปแบบการนอนพักผ่อนด้วยการเจริญสติ มีสติรู้ตัวทุกขณะ คลื่นสมองจะมีระเบียบมากที่สุด ได้แก่การพักผ่อนของพระพุทธเจ้าที่ทรงมีสติสัมปชัญญะตลอดเวลา ที่เรียกว่าพุทธไสยาสน์หรือตถาคตไสยาสน์ พระตถาคตผู้สงัดแล้วจากกาม สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ทรงบรรทมตะแคงข้างขวา ซ้อนเท้าเหลื่อมเท้า มีพระสติสัมปชัญญะในการบรรทม พระองค์เข้าถึงฌานที่หนึ่ง ซึ่งมีวิตก วิจาร มีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารรำงับไป จึงเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน สามารถให้สมาธิผุดขึ้นเป็นธรรมเอก ไม่มีวิตกวิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะปิติจางหายไป ทำให้เป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้ มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และได้เสวยสุขด้วยนามกาย ก็เข้าถึงฌานที่สาม ฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่าเป็นผู้เฉยอยู่ได้ มีสติอยู่ เป็นสุขแล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโทมนัสและโสมนัสในอดีตเสียได้ จึงเข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์และไม่สุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ นี้เรียกว่าตถาคตไสยา พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเกี่ยวกับการนอนอย่างพระอรหันต์ไว้ว่า พระอรหันต์นั้นนอนเพียงวันละสี่ชั่วโมงเท่านั้น เพราะท่านเป็นผู้ที่ละแล้วซึ่งกิเลส เหตุที่พระอรหันต์นอนน้อยกว่าคนทั่วไป ก็เพราะท่านเป็นผู้ที่ละแล้วซึ่งกิเลส และมีสติอยู่เสมอทุกขณะตื่น สามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้ตามความเป็นจริง โดยไม่เผลอนำสิ่งกระทบต่างๆ มาปรุงแต่งให้เกิดขึ้นเป็นอารมณ์ จึงไม่ต้องการเวลานอนมากนัก ผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยังรับรองด้วยว่า การทำจิตให้สงบนั้น เป็นสมาธินับเป็นการจัดระเบียบคลื่นสมองที่มีประสิทธิภาพที่สุด และถือเป็นการผ่อนคลายเชิงลึก ด้วยเหตุนี้ สมองอันปราศจากข้อมูลขยะของพระอรหันต์จึงไม่ต้องการช่วงเวลาหลับลึก เพื่อฟื้นฟูสภาพสมอง และจัดระเบียบเซลล์ประสาทมากเท่าคนทั่วไป จึงนอนเพียงแค่วันละสี่ชั่วโมงก็พอแล้ว นอกจากนี้ความพิเศษของการนอนอย่างพระอรหันต์ยังไม่ได้จบอยู่เพียงแค่เรื่องของเวลาเพียงเท่านั้น วิธีการนอนของท่านก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อย พระพุทธเจ้าเคยตรัสถึงการบรรทมของพระองค์ไว้ว่า พระองค์บรรทมด้วยการสำเร็จสีหไสยา ซึ่งแปลว่าการนอนอย่างราชสีห์ คือการนอนตะแคงขวา อย่างมีสติสัมปชัญญะ ประกอบด้วยจิตอันบริสุทธิ์ สงัดแล้วจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย เป็นอุเบกขา ไม่ทุกข์และไม่สุข อยู่ในสมาธิขั้นสูง ไม่มีความยินดีในการนอนหลับ และพร้อมจะลุกขึ้นอยู่เสมอ อานิสงส์ของการหลับอย่างมีสติ พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงอานิสงส์ของการหลับอย่างมีสติไว้ห้าประการได้แก่ หนึ่ง ทำให้หลับเป็นสุข สอง ทำให้ตื่นเป็นสุข สาม ทำให้ไม่ฝันร้าย สี่ ทำให้เทวดารักษา ห้า ทำให้มีสติไม่หลงไหลในกามซึ่งเกิดจากความฝัน นอกจากนั้นยังได้ตรัสถึงเจ็ดขั้นตอนสู่การนอนอย่างพระอรหันต์ซึ่งสรุปได้ว่า ประการที่หนึ่ง ให้หมั่นเจริญสติและฝึกสมาธิระหว่างวัน เพื่อจัดระเบียบสมองและลดการปรุงแต่งอารมณ์ ประการที่สอง หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้สมองและร่างกายตื่นตัวก่อนนอน เช่นการดูหนังแอคชั่น การออกกำลังกาย การดื่มเครื่องดื่มที่มีกาเฟอีน การคิดเรื่องงานต่างๆ เพื่อให้ร่างกายพร้อมเข้าสู่การนอนอย่างสงบและมีสติ ประการที่สาม ให้นอนอย่างปล่อยวาง ทำจิตให้ว่างก่อนเข้านอน ด้วยการสะสางงานและวางแผนสิ่งที่จะต้องทำในวันรุ่งขึ้นให้เรียบร้อย อาจวางกระดาษและดินสอไว้ข้างเตียง เพื่อจดสิ่งที่นึกขึ้นได้ จะได้ไม่ต้องคิดวนไปเวียนมา เพราะความกังวล ประการที่สี่ นอนในที่เย็น เงียบ และมืด ปราศจากแสงเสียง และสิ่งรบกวนที่จะทำลายสมาธิในการนอน ประการที่ห้า หลับไปด้วยจิตอันนิ่งสงบและเป็นกุศล แทนที่จะหลับไปอย่างเหนื่อยอ่อน เพราะคิดปรุงแต่งสารพัน ประการที่หก จัดระเบียบการนอน มีกำหนดเวลานอนและตื่นที่ชัดเจน เพื่อสร้างวินัยให้ร่างกาย ประการสุดท้าย ประการที่เจ็ด ลุกขึ้นอย่างกระฉับกระเฉงทันทีที่ตื่น อย่ามัวโอ้เอ้งัวเงีย พ่ายแพ้ให้ความขี้เกียจ เพราะการตื่นขึ้นเองโดยไม่มีใครปลุก เป็นการส่งสัญญาณให้คุณรู้ว่าสมองได้พักผ่อนเพียงพอแล้ว การนอนนานกว่านั้นจึงถือว่าเป็นความขี้เกียจอย่างยิ่ง การนอนอย่างมีสติเป็นองค์ประกอบประการสำคัญที่ทำให้พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานอยู่ตลอดเวลาอย่างแท้จริง วิธีการนอนแบบพระพุทธเจ้าที่ทรงแนะนำภิกษุ พระพุทธเจ้าทรงพักผ่อนพระวรกายในส่วนสมอง ขณะสำเร็จสีหไสยาเพียงวันละสี่ชั่วโมงเท่านั้น พระองค์ก็ทรงแนะนำให้ภิกษุนอนวันละสี่ชั่วโมง และนอนด้วยการสำเร็จสีหไสยาสน์ มีสติสัมปชัญญะ และทำสัญญาในการตื่นขึ้นไว้ในใจ ตลอดมัชฌิมยามแห่งราตรี คือตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสองนะคะ นี่คือเวลานอน เมื่อตื่นขึ้นแล้ว พึงชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมที่เป็นเครื่องกางกั้น คือนิวรณ์ ด้วยการเดินจงกรมและการนั่งตลอดปัจฉิมยาม คืออีกสี่ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ตีสองถึงหกโมงเช้าแห่งคืนนั้น นั่นคือก่อนนอน ภิกษุต้องตั้งสติคือตั้งใจไว้ก่อนว่านอนอย่างมีสติสัมปชัญญะ และตื่นขึ้นในเวลาที่กำหนด นะคะ นอนแบบสีหไสยาสน์นั้นนอนอย่างไร นะคะ นอนด้วยท่าทางสงบ นอนตะแคงขวา เพื่อไม่ให้บีบทับหัวใจมากเกินไป มือขวาวางหงายไว้บนหมอนข้างแก้มขวา มือซ้ายวางราบไปตามลำตัว ขาขวาวางเหยียดไปแบบธรรมชาติ ไม่ต้องเกร็งให้ตรงเกินไป โคนขาซ้าย ทับขาขวาอย่างพอเหมาะ เข่าซ้ายพับงอเล็กน้อย ปลายเท้าซ้ายวางลาดต่ำไว้หลังเท้าขวา เป็นการพยุงร่างให้ทรงตัวในท่านอนได้นาน เหตุที่วางเท้าเหลื่อมเท้านั้น เพราะว่าคนเรามีอุ้งเท้าที่โค้ง เมื่อวางเท้าซ้ายเหลื่อมเท้าขวา อุ้งเท้าซ้ายจะวางอยู่บนส้นเท้าขวา ซึ่งมีความโค้งมน ส้นเท้าขวาจะรองรับน้ำหนักของเท้าซ้ายได้พอดี และไม่พลัดตกลงมา เท้าทั้งสองที่เหยียดออกไปก็ไม่ถึงกับต้องตรง แต่จะงอเข่าทั้งสองข้างลงเล็กน้อย ทำให้หัวสะบ้าเข่าข้างซ้าย กดทับลงบนข้อพับด้านขาขวา ข้อพับขวาจะมีลักษณะโค้งอ่อนนุ่ม ก็จะพยุงหัวเข่าซ้ายไว้มิให้พลิก มือซ้ายที่วางบนร่างกายด้านซ้ายนั้นไม่เหยียดตรง แต่จะงอเล็กน้อย ให้น้ำหนักอยู่ตรงกลางระหว่างข้อศอกกับปลายมือ ก็จะเป็นท่านอนที่ถูกต้องกับสรีระของเรา นายแพทย์ชนินทร์ ลีวานันท์ ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล แนะท่านอนที่ทำให้หลับสบาย ตื่นขึ้นมาสดชื่น คือให้นอนตะแคงขวา จะช่วยให้หัวใจเต้นสะดวก บรรเทาอาการปวดหลัง ซึ่งสอดคล้องกับท่านอนสีหไสยาสน์ ที่ได้กล่าวไปแล้วเบื้องต้น ท่านรู้หรือไม่คะว่า แม้แต่การนอนตะแคงซ้ายหรือขวา ก็ส่งผลต่อกรดไหลย้อน ถ้าเรานอนราบหัวต่ำ หลังจากทานข้าวภายในเวลาไม่เกินสามชั่วโมง จะเพิ่มโอกาสการเกิดกรดไหลย้อน เพราะน้ำย่อยยังย่อยอาหารในกระเพาะอาหารไม่หมด ทำให้กรดน้ำย่อยไหลย้อนขึ้นมากัดหลอดอาหารได้ เพราะกระเพาะอาหารเรามีรูปทรงคล้ายมะม่วง เมื่อเรานอนตะแคงซ้าย ทรงกระเพาะจะย้อยลง น้ำย่อยในกระเพาะก็จะอยู่ต่ำกว่าระดับที่สามารถจะไหลย้อนขึ้นไปบริเวณหลอดอาหารได้ ดังนั้นการนอนตะแคงซ้ายจึงช่วยให้น้ำย่อยไม่ไหลย้อนขึ้นมาขณะที่เราหลับ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรานอนตะแคงขวา รูเปิดหลอดอาหารก็จะอยู่ต่ำกว่าระดับของกรดและอาหารในกระเพาะ ทำให้กรดไหลย้อนขึ้นมาในขณะที่นอนหลับ ตื่นนอนขึ้นมาจึงรู้สึกแสบร้อนกลางอก ส่วนผู้ที่ถนัดนอนตะแคงซ้าย แนะให้กอดหมอนข้างพร้อมพาดขาป้องกันขาชาจากการนอนทับเป็นเวลานานด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม เราควรนั่งพักอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อย่อยอาหารให้เสร็จก่อน แล้วจึงจะนอนได้ หรือหากง่วงนอนจริงๆ สามารถนอนในท่านั่งได้ เพื่อป้องกันปัญหาจากโรคกรดไหลย้อน รวมถึงการปรับพฤติกรรมการทานอาหาร เช่น ไม่ควรทานอาหารปริมาณมากๆในมื้อเดียว ทานอาหารให้ตรงเวลา และเคี้ยวข้าวละเอียดก่อนกลืน ผู้ที่มีอาการจากโรคกรดไหลย้อน ควรได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง และควรดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพราะอวัยวะภายในของเรานั้น หากเสื่อมสภาพไปแล้ว อาจไม่สามารถรักษาให้กลับมาเหมือนเดิมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่คนโดยปกติโดยทั่วไปแล้ว เรามักจะนิยมนอนหงาย เพราะเป็นท่านอนมาตรฐาน การนอนหงายที่เหมาะสมนั้น ควรใช้หมอนต่ำและต้นคอควรอยู่ในแนวเดียวกันกับลำตัวเพื่อไม่ให้ปวดคอ อย่างไรก็ตาม ท่านอนหงายไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคปอด และโรคหัวใจ เพราะกล้ามเนื้อกระบังลมจะกดทับปอดทำให้หายใจไม่สะดวก ส่งผลทำให้การทำงานของหัวใจลำบากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ผู้มีอาการปวดหลัง การนอนหงายในท่าราบ จะทำให้อาการปวดยิ่งรุนแรงขึ้นอีกด้วย ท่านอนคว่ำเป็นท่าที่ทำให้หายใจติดขัด ทั้งยังทำให้ปวดต้นคอ เพราะต้องเงยหน้ามาทางด้านหลัง หรือบิดหมุนไปข้างใดข้างหนึ่งเป็นเวลานาน ดังนั้นถ้าจำเป็นจะต้องนอนคว่ำจึงควรใช้หมอนรองใต้ทรวงอก เพื่อป้องกันอาการปวดเมื่อยต้นคอ สรุปได้ว่าการนอนในท่าสีหไสยาสน์หรือตะแคงขวานี้ จะมีคุณอเนกประการแก่ผู้ที่ตรากตรำทำงานอย่างเคร่งเครียด เช่นนักเรียนนักศึกษาที่ต้องดูหนังสือสอบ รวมทั้งนักบริหารทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายลองสำเร็จการนอนแบบสีหไสยาสน์แล้วจะพบว่าเมื่อตื่นขึ้นมาท่านจะทำงานต่อไปได้อย่างสดชื่น และจะรู้ว่าจิตนี้อัศจรรย์จริงๆ แต่ที่แท้จริงแล้วไม่ว่าจะนอนท่าไหน หากสบาย และทำให้พักผ่อนได้สนิท และยิ่งหากผู้นอนมีสติกำกับตามเจ็ดขั้นตอน สู่การนอนอย่างพระอรหันต์ได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นกุศล แด่ผู้ที่สามารถดำรงสติในทุกอิริยาบถนั่นเอง ราตรีสวัสดิ์ค่ะ หลับฝันดีนะคะ